วรรณโชติพร้อมแล้วรับชมณบัดนี้ครับ
ค่ะกราบเรียนท่านประธาน ท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางวิไลวรรณคำมั่นข้าราชการบำนาญขอนำพาทุกท่านชมการแสดงสืบสานงานประเพณีลอยกระทงของอำเภอนิคมคำสร้อยค่ะ นิคมคำสร้อยเป็นพื้นที่แห่งโอกาสเพราะมีแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่คืออ่างเก็บน้ำห้วยขี้เหล็ก ซึ่งจุน้ำได้ ยี่สิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร ล้อมรอบด้วยภูเขาห้าลูกทำให้น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาจนได้สมญาว่ากุ้ยหลินเมืองไทยมีแห่งเดียวในจังหวัดมุกดาหารค่ะ เมื่อถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งชาวนิคมทั้งหลายชายหญิงสนุกกันที่วันลอยกระทงนี่คือบรรยากาศงานลอยกระทงครั้งแรกของพี่น้องชาวอำเภอนิคมคำสร้อยเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นับเป็นงานประเพณีที่มีคุณค่าทางด้านจิตใจ สืบเนื่องกันมายาวนานถึงปัจจุบันค่ะกว่าสี่ทศวรรษแล้วปีนี้จัดได้ยิ่งใหญ่ค่ะ มีชุมนุมชุมชนส่งกระทงและขบวนแห่เข้าประกวดรวมทั้งหมด ยี่สิบ ขบวนนะคะและก็จัดมาสามวันสองคืนเลยค่ะ ปัจจัยที่ทำให้งานสำเร็จลุล่วงด้วยดีก็คือการที่มีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐเอกชนผู้นำชุมชนผู้นำองค์กรกลุ่มสตรีเด็กและเยาวชนรวมทั้งพี่น้องชาวอำเภอนิคมคำสร้อย สี่หมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบแปด คนจากเจ็ดตำบลเจ็ดสิบห้าหมู่บ้านค่ะ อีกทั้งยังมีนายชายจิตสุวรรณโชตินายอำเภอนิคมคำสร้อยที่ช่วยส่งเสริมสนับสนุนด้วยดีมาตลอดผนวกกับการสนับสนุนด้านงบประมาณจากเทศบาลตำบลนิคมคำสร้อยก็มีมาตลอด ผลจากการที่เรามีอินพุตที่ดี มี process ที่ดี ย่อมได้ output ที่ดีตามมาด้วยค่ะ แต่ที่น่าภาคภูมิใจกว่านั้นก็คือเราได้เอาทำซึ่งเป็นผลสำเร็จจากเวทีการประกวดงานลอยกระทงก็คือนิคมคำสร้อยมีศิลปินมือพิณระดับประเทศสองคนคือเด็กชายธนโชติหนองแคนอายุ สิบเอ็ด ปีโรงเรียนบ้านคำสร้อยและนายมนูนปีบรรเทาอายุ สิบเจ็ด ปีขณะนี้ก็เป็นมือพิณในคณะกลองยาวจากโรงเรียนคำสร้อยพิทยาสรรค์ และทำให้วงกลองยาวที่ท่านเห็นอยู่ณขณะนี้ได้รับรางวัลชนะเลิศ งานลอยกระทงเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้ยังมีทีมเยาวชน To Be Number One ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงินนะคะสามปีซ้อนในระดับประเทศ และเป็นตัวแทนของจังหวัดมุกดาหารด้วยค่ะ ส่วนในด้านเศรษฐกิจได้รับการกระตุ้นอย่างรายได้อย่างดี จากร้านเช่าชุดนางรำร้านตัดเย็บเสื้อผ้า กลุ่มทอผ้าพื้นเมือง รวมทั้งพ่อค้าแม่ขาย ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า งานลอยกระทงนิคมคำสร้อย สนุกจริงๆจัดทุกปีนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดงานประเพณีลอยกระทงของอำเภอนิคมคำสร้อย คือการขอขมาและบูชาบุญคุณของแหล่งน้ำก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยขี้เหล็ก ซึ่งเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ทำให้พี่น้องนิคมคำสร้อยได้ใช้ประโยชน์ เลี้ยงดูลูกหลาน มาจนทุกวันนี้อย่างร่มเย็นเป็นสุขนะคะ การแสดงในวันนี้จึงเป็นการจำลองรูปแบบขบวนแห่กระทงหนึ่งในยี่สิบขบวนของปีนี้ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างจริงๆนะคะ ขอบคุณท่านผอ.อัศดาอเดชัยที่อนุเคราะห์คณะกลองยาว และน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนคำสร้อยพิทยาสรรค์ ขอบคุณแม่ๆขบวนนางรำจากโรงเรียนศาสตร์ผู้สูงวัยเทศบาลตำบลนิคมคำสร้อย และขอบคุณนางรำสตรีจากตำบลกกแตงตำบลโชคชัย และตำบลนากอกซึ่งนำทีมโดยท่านอาจารย์จิตรวรรณยืนยง ประธานสตรีอำเภอนิคมคำสร้อยค่ะ สำหรับบทเพลงประกอบการแสดงมีสองบทเพลงนะคะ คือหนึ่งเพลงมนต์เสน่ห์อำเภอนิคมคำสร้อยคำร้องและทำนองโดย อาจารย์วีรพลสุคำพา หรือรู้จักกันดีคืออาจารย์โอเล่โปงซาวสตูดิโอนั่นเอง เป็นเพลงที่มีทำนองเชื่องช้า มีท่ารำที่อ่อนช้อยสวยงาม ตามเนื้อหาของบทเพลง เพลงที่สอง อดีตรักริมโขง เป็นเพลงทำนองจังหวะหมอลำเพลิน กกขาขาว เร้าใจให้ความสนุกสนาน ส่วนการแต่งกายวันนี้นิคมคำสร้อย มาด้วยชุดผ้าคราม เสื้อสีชมพูอมแสก เป็นผลิตภัณฑ์ของถิ่นนิคมคำสร้อยค่ะ สุดท้ายนะคะ ขอขอบคุณคุณครูสุเมธตาบุภาวันและคุณครูจิรรัตน์ประสานลักษณ์จากเทศบาลตำบลนิคมคำสร้อย ที่ออกแบบท่ารำและฝึกซ้อมท่ารำในครั้งนี้ด้วย บัดนี้ได้เวลาแล้ว ขอนำพาทุกท่านชมการแสดงงานสืบสานประเพณีลอยกระทงของนิคมคำสร้อยได้แล้วค่ะ
เมืองเอ๋ยเมืองด่านดังมันหมอกรม ที่แสนสุขสม ถิ่นอุดม นิคมคำสร้อย ตำนานเมืองเก่า ต่างเย้ารวมรายไม้คอยปักหลักที่ห้วยคำสร้อย ได้หล่อเลี้ยงชุ่มช่ำชีวิต น้ำห้วยขี้เหล็กจากทานใหญ่น้อย หูหมูมีรอยประวัติศาสตร์ยุทธหัตถี นิคมเป็นแอ่งเป็นอู่อาหารมากมี จนสุดสายห้วยบางอีฝากชีวีเป็นทุนนำทาง เมืองนิคมเป็นเมืองสะสมคนดี วัดภูด่านเต้แห่งนี้อ้างยืนยันว่ามีมนต์ขลัง รวมวังศักดิ์สิทธิ์ศิษย์หลวงปู่ลาเบิกบุญนำทางมีเกษตรกรรมนำสร้าง หม่อนไม้สวนยางปลูกผักค้าขาย ข้าหลวงข้าราชสะอาดของสี มาเนิ่นนานปีด่านคนดีคนมีน้ำใจ ตะกร้าโอทอง ห้าดาวชื่อเสียงดังไกล เมืองด่านประชาธิปไตย ด่านรวมใจ สู่อินโดจีน เมืองนิคม เป็นเมืองสะสมคนดี วัดภูด่านแต้แห่งนี้ อาจยืนยันว่ามีมนต์ขลัง รวมวัดศักดิ์สิทธิ์ติดหลวงปู่ลาเบิกบุญนำทาง มีเกษตรกรรมนำสร้างหม่อนไม้สวนยางปลูกผักค้าขาย ข้าหลวงข้าราชสะอาดทองสี มาเนิ่นนานปี ด่านคนดีคนมีน้ำใจ ตะกร้าโอท็อป ห้าดาวชื่อเสียงดังไกล เมืองด่านประชาธิปไตย ด่านรวมใจ สู่อินโดจีน
และตายน้ำโขงเจ้าไหลลอง หอบหัวใจห้อสองไหลลองเออบอกมี ทาง หอบเอาคำสัญญา หอบว่าจะตั้งแต่เขา กับเขานั้น ผู้ห่างไกล จากเมื่อใดสิได้กลับตาวดอกคืนมา น้องมาคอยสัญญา อยู่ฟังโขง ในวัน นี้ จันเพ็ญเด่นงามกลางเดือนสิบสองน้ำคงถูกแสงจันทร์ส่องหน้ามองเศร้าฝั่งลาวไทย ของช่างงามจิตตาตรึงใจใครเห็นแล้วต้องคันไฟจิตใจก็ลืมไม่ คงอดีตลอยโค้งลอยกระทงปีกลายเพื่อนหญิงเพื่อนชายผูกใจไปลอยกระทงแสงไฟปลายเทียนลอยเวียนก็แปลวทั่วโคงอธิษฐานมั่นคงก็ลอยกระทงเพียงกาย สองเฮาได้ตกลงปลงใจหลายเรื่องหลายอย่างวางแผนบาดไว้หวังได้คู่กันทางเดินนั้นถึงสิห่างไปไกลแต่ว่าทางหัวใจสิบ่ไกลแปรปิ่นลงลงดิ่งตัดสินทางใหญ่ปักใจหักไอถวายใจสู่แนวแต่พอไปแล้วพี่ทำไมไม่กลับมาน้องคอยสัญญาจดหมายเขียนมาไม่นานก็หายซ้ำยังได้ข่าวอ้ายนั้นกำลังเปลี่ยนไปโอ้คนใจร้ายสัญญากับใครไม่จำ เก็บความจำมานั่งทวนคำมาย้ำคำเก่าอธิษฐานหักเจ้ามาเฝ้าฟังโคงขอให้โค้งให้หงอวยหัวใจขอให้โค้งให้หงอวยหัวใจขอให้คนนี้ไกลให้อวยใจโค้ง ลอยกระทงเสียงท้ายปีนี้เมื่อมองหาใครไม่มีไม่มีรักที่ห่วงหา ขอกระทงเจ้าจงเมตตาลอยไปพาใจเข้ามาสัญญารักที่ กระทงก็ลอยลงไปแล้วกระทงก็ลอยลงไปแล้วแนวใดหัวใจบอกผ่านอธิษฐานลอยคงแม่น้ำไหลจำแม่นส่งไปบอกหัวใจละของไอคนนั้นไปก็หันละหัวใจไว้คงกลับมาตกลง ริมโขง
ค่ะกราบขอบพระคุณเสียงปรบมือทุกท่านนะคะ ค่ะขอประชาสัมพันธ์นิคมคำสร้อยเป็นดินแดนแห่งโอกาสจริงๆค่ะตอนนี้อ่างห้วยขี้เหล็กของเรานะคะมีบริการล่องแพนะคะตอนนี้ถนนสวยงามมากค่ะมีไฟส่องสว่างจนถึงจากหน้าปากทางเข้าจนถึงอ่างเลยเราขอเชิญชวนทุกท่านไปเที่ยวชมนิคมคำสร้อยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือนะคะให้กับขบวนฟ้อนรำนะคะจากอำเภอนิคมคำสร้อยนะคะนำโดยท่านชายสิทธิ์สุวรรณโชตินายอำเภอนิคมคำสร้อยค่ะ ในวันนี้นะคะนายอำเภอแทบทุกอำเภอเลยนะคะท่านก็ได้นำขบวนนะคะแต่ละอำเภอนะคะมาเป็นขวัญกำลังใจมาชมมาเชียร์ด้วยนะคะ เสียงกลองยาวคลึกคลื้นเลยนะคะก็เป็นขบวนฟ้อนรำนะคะจากอำเภอนิคมคำสร้อยนะคะกำลังเคลื่อนออกจากบริเวณนะคะ และก็มาจ่อคิวไว้แล้วนะคะสำหรับลำดับที่ห้านะคะในการแสดงฟ้อนรำในวันนี้นะคะ